สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาสมเด็จวัดระฆัง องค์น้ำหมากนะครับ เป็นบล็อกพิมพ์ของ หลวงศิษย์ในยุคกลางนะ ฉายาท่านเนี่ยเป็นองค์น้ำหมากนะ ด้านหลังนี่เป็นหลังกระดานนะครับ องค์นี้ดูด้านหลังก่อนเลยนะครับ นี่คือด้านข้างคือด้านหลังเห็นไหมครับ เป็นหลังกระดานนะครับ เป็นหลังที่ หาดูยากนะ เป็นหลังที่หาดูยากเป็น พระยุคโบราณยุคเก่าๆในยุคต้นๆของการสร้าง พระสมเด็จวัดระฆังเลยทีเดียวเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยดูขอบข้างเขาเห็นไหมครับเนี่ย ปริแตกมนทื่อเลยนะนี่ด้านข้าง แล้วก็ดูขอบข้างเห็นไหมครับ ปริแตกแยก แล้วก็ด้านหน้าเห็นไหมครับด้านหน้านี่ก็ เนี่ยพระพักตร์เนี่ยเป็นผลมะตูมเลยนะครับนี่ ไหลตกทั้งสองข้างนะ องค์น้ำหมากนะเนี่ย มีสองแบบสองพิมพ์นะ แต่ที่เหมือนกันก็คือพระโอละนี่พึงผายพระพักตร์เป็นผลมะตูมซุ้มระฆังอวบใหญ่ บางบล็อกพิมพ์เนี่ยนะเส้นซุ้มระฆังนั้นก็จะชิดขอบนี่เลยนะเพื่อนสมาชิก ท่านรู้เนาะนั่นแหละครับตามที่เราเห็นเรารู้นั่นแหละ พ่อใหญ่มหาทั้งหมดทั้งมวลนี้กล่าวมาเยอะ ในช่องมหาส่องพระบ้านนี้นะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู ดูใกล้ๆกันเลยนะ ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เรียกว่า พระแท้เนี่ยแท้ที่องค์พระนะเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหานิย้ำอยู่เสมอนะครับ แท้นี่แท้ที่องค์พระ เรา พระอยู่ที่คอเรานี่เราอย่าเที่ยวเอาพระเราไปให้คนนู้นดูคนนี้บอกนะ เราอย่าขี้เกียจในการหาความรู้นะ เนี่ยเพื่อนๆดูเกศเห็นไหมครับ เกศท่านนี่สะบัดพริ้วเลยทีเดียว เนี่ยลักษณะ ซุ้มระฆังเห็นไหมครับ ไว้ผาซีกซุ้มระฆัง ดูเนื้อด้านในนะครับ ที่เราเห็นเป็นลักษณะน้ำหมากนี่แหละครับ องค์นี้ไม่ใช่ลักดำนะเพื่อนๆแต่ว่าเป็นลักษณะพิเศษที่ องค์แก่น้ำมันตังอิ้ว หรือว่ายางจิกลัง ยางนานะ ยางจิกยางลังยางนาที่ผุดขึ้นมาจากเนื้อด้านใน จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ไหลตกทั้งสองข้างเลยนะ เพื่อนๆสมาชิกดูรอยปีดูรอยแตก รอยปีรอยแตกของท่านนะครับ เนี่ยงดงาม ตรงหัวเรือสำเภาตรงนี้ที่เราเห็นจะเป็นลักษณะเหมือนเม็ดไข่ปลาเชิดขึ้นนะ 1-2 เม็ดอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆสมาชิกลองดูนะถ้าเป็นองค์หลวงศิษย์เนี่ยเราดูตัวอย่างขององค์เจ้าคุณเที่ยงก็ได้นะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนะครับตรงนี้ ลักษณะเหมือนไข่ปลานะถ้าเราไม่สังเกตก็ไม่รู้เพราะยมหาเป็นคน แรกๆที่ชี้ประเด็นจุดนี้นะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เหมือนเม็ดไข่ปลาอยู่ 2-3 เม็ดอยู่ตรงนี้นะครับเชิดหัวขึ้นอย่างตรงนี้นะ เราดูฐานสิงห์นะเนี่ยคือปูนเปลือกหอย เนี่ยหลุดออกแตกออก หลุดออกแตกออกอย่างเป็นธรรมชาตินะก็เป็นแบบนี้แหละครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมครับ ดูเนื้อดู เนื้อดูเม็ดดู ลักษณะการก่อเกิดการจับ เป็นก้อนเป็นเม็ด แล้วก็ ความฉ่ำ ของ มวลสารเห็นไหมครับเนี่ย เราจะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดูพระพักตร์นะครับ เนี่ยพระพักตร์ เราเห็นเนื้อท่านนี่แตกต่างกันเลยนะ ดำคล้ำ คราบน้ำมันตังอิ้วนี่ชัดเจนนะ ยิ่งดูยิ่งงามยิ่งดูยิ่งลึกซึ้ง เกินที่จะจินตนาการนะ ยิ่งดูยิ่งงาม ลึกซึ้งเกินจินตนาการ เนี่ยเพื่อนๆดูด้านใน ด้านในซุ้มระฆังเขานะ ชัดเจน ดูพื้นนะพื้นผิวพระนะเพื่อนสมาชิกเป็นไงครับนี่ งดงามนะครับ โบราณท่านว่าหวายผาซีกนี่แหละครับ นี่ลักษณะหวายผาซีกเห็นไหมครับ ยาวลงมานี่เลยนะครับ เนี่ยดูเนื้อ เป็นคราบ น้ำมันตังอิ๋ว ผุดขึ้นมาจากด้านในนะ คราบน้ำมันตังอิ๋วผุดขึ้นมาจากด้านใน ซึมออกมาติดอยู่ในเนื้อพระนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูด้านข้างนะเพื่อนๆสมาชิกดูด้านข้าง ด้านข้างนะครับ นี่เราจะเห็นลักษณะ เม็ดแดงนะ เนี่ยเราเห็นเม็ดพระธาตุ เนี่ยเม็ดพระธาตุ เม็ดแดง ดินหลักเมือง ความงามของท่านนะครับ งาม หาที่เปรียบไม่ได้นะครับนี่ เพื่อนสมาชิกดูนะครับ ดูเม็ดนี้นะครับ เม็ดพระธาตุ งดงามใสเป็นเกล็ดแก้วเลยนะครับนี่ ดูมุมด้านบนนะครับ ฉ่ำเลยนะเพื่อนๆนี่ คราบน้ำมันตังอิวนะยิ่งดูยิ่งฉ่ำนะเพื่อนๆ ยิ่งดูยิ่งฉ่ำงดงาม ดูท่านซึมออกมานะครับ คราบน้ำมันตังอิวนะครับเนี่ย สวยงาม ดูเม็ดพระธาตุเม็ดนี้สิครับ เพื่อนสมาชิกคลาสสิกไหมครับเนี่ย คลาสสิกมากนะครับ ฉ่ำนุ่มนวลตา เราดูไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เม็ดพระธาตุเม็ดนี้นะครับ สวยงาม ดูด้านหลังนะครับที่นี่ ดูด้านหลังเนี่ยโอ้โห รอยปีรอยแตกครบนะครับนี่ หลังหวีเสนียดหรือว่าหลังเสี้ยนไม้นะครับนี่ ดูนะครับ งดงาม ด้านข้างก็มนทื่ออย่างนี้แหละด้านข้างนี่คลาสสิกมากนะครับนี่คือด้านข้างนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ